คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Friend's เพื่อนรัก รักเพื่อน
Memory ความทรงจำ สำหรับสิ่งที่เราได้พบเจอ มันอาจจะเป็นประสบการณ์ สอนให้เราได้เรียนรู้ถึงมิตรภาพ เพื่อน และความจริงใจ ให้เราได้เรียนรู้ในมุมมองทุกด้าน การมองอะไรให้เรามองทุกด้าน อย่ามองอะไรเพียงด้านเดียว ทุกสิ่งมีสองด้านในตัวเองเสมอ แทนไทย ชายหนุ่มหน้าตาดี มาดขรึมๆของเขาที่สร้างขึ้นมา เพราะในใจมีคำถามว่ารอยยิ้มของเขาจะมีไว้ทำไม เมื่อเพื่อนในวัยเด็กของเขาได้ลืมเลือนเขาไปแล้ว แต่วันหนึ่งเขากลับได้เจอเพื่อนคนนั้นอีกครั้ง แต่เพราะเขาเคยเห็นว่าเพื่อนคนนั้นกอดกับเพื่อนใหม่ คิดว่าเขาจะลืมเพื่อนในวัยเด็กไปแล้ว ของขวัญหนุ่มร่างเล็กตัวขาว มีฝีมือในการทำขนม เป็นมรดกชิ้นเดียวที่แม่ของเขาไว้ให้ก่อนจากไป วันหนึ่ง เขาดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนวัยเด็กของเขา แต่เขาก็ต้องเสียใจเมื่อเพื่อนคนนั้นจำเขาไม่ได้ เขาเสียใจมากเพราะเพื่อนคนนั้นให้สัญญาไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ความทรงจำของเรามีหลากหลายรูปแบบ ความทรงจำที่ดี ความทรงจำที่แสนหวาน ความทรงจำที่ลืมไม่ลง แม้แต่ความทรงจำช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเพียงไม่นาน ของขวัญกำลังจะไปส่งขนมฮะ แม่ให้กำลังใจของขวัญหน่อยนะ ของขวัญชายหนุ่มตัวเล็กที่ตอนนี้กำลังคว้ารถคันเก่าเพื่อไปส่งขนมตามออเดอร์ต่างๆ ของขวัญชายหนุ่มตัวขาว เขากำลังเรียนอยู่ปีสองกำลังจะขึ้นปีสามของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตอนเช้าเรียนหนังสือ ตอนกลางคืนทำขนมตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ทุกเช้า เขาจะไปส่งขนมกลับไปเรียน สมบัติชิ้นเดียวที่แม่ของเขาทิ้งไว้ให้ก็คือ สูตรขนมแสนอร่อย และรถกระบะคันเก่าๆ เพื่อไว้ส่งขนมเท่านั้น หลังจากย้ายออกจากเยาวราชมาใช้ชีวิตอยู่แถวชานเมือง มาส่งขนมครับ น้ำเสียงน่ารักของเขาทำให้ลูกค้าทุกคนเอ็นดูเขาเสมอ ของขวัญ พี่ปลามีออเดอร์ใหม่มาให้ ปลา ลูกค้าประจำของเขาเอ็นดูของขวัญมาก เธอรักของขวัญอย่างน้องชาย และคอยหาออเดอร์ใหม่ๆมาให้ของขวัญเสมอ ว้าว ขอบคุณครับพี่ปลา แล้วนี่ของขวัญมีขนมสูตรใหม่มาให้ชิม ฝากให้พี่โรจน์ชิมด้วยนะครับ ของขวัญเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มหวาน ของขวัญน่ารักเสมอเลยนะ พี่โรจน์จะต้องชอบแน่ๆเลย รายนั้นเอาแต่ถามหาของขวัญทุกวันเลยนะ ปลาได้เอ่ยขึ้น เอาไว้ว่างๆของขวัญไปเยี่ยมนะครับ ของขวัญไปเรียนก่อนนะ ใบหน้าน่ารัก วาจาที่แสนเรียบนุ่ม ใครฟังก็ต่างหลงไหล รับเงินเรียบร้อยก็รีบหันหลังเพื่อจะเดินออกไป แต่ทว่าเขากลับเดินไปชนกับหญิงสาวแต่งกายดูดีเหลือเกิน ปึก เอออะขอโทษครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ ของขวัญรีบยกมือเช็ดไปตามเสื้อที่เลอะของหญิงสาว แต่เธอกลับปัดมือเล็กของขวัญอย่างแรง ปัด ไม่ต้อง เอามือสกปรกของแกออกไป รู้ไหมว่าเสื้อชั้นตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ แพงกว่าขนมสกปรกของนายเกือบสิบเท่าเลยนะรู้ไหม เสียงโวยวายของหญิงสาวที่ส่งเสียงดังไปถึงคนในห้องประชุม แกรก เสียงดังโวยวายอะไรกันอะฮะ ชายหนุ่มร่างสูง แต่งตัวมีภูมิฐาน ใบหน้าหล่อเหลา จมูกนี้ ริมฝีปากนี้ ของขวัญรู้จักดี รอยยิ้มหวานที่ถูกยกออกมาจากใบหน้าหวาน พี่แทนไทย เสียงหวานเอ่ยขึ้นอย่างดีใจ อะไรกันน่ะ ท่านรู้จักเด็กนี่ด้วยเหรอคะ หญิงสาวที่เมื่อสักครู่โวยวายเสียงดัง รีบวิ่งไปกอดแขนของคนร่างสูงนั้นแน่น แววตาของคนที่เธอเรียกว่าแทนนั้น มองมายังร่างเล็กของขวัญก่อนจะเอ่ยขึ้น ไมไม่ครับ ผมรู้จักเด็กคนนั้นเลย น้ำเสียงนุ่มๆเอ่ยออกมา งั้นก็ไปกันเถอะค่ะ มินตาเลอะหมดแล้วเนี่ย หญิงสาวเอ่ยอ่อนๆ ก็จะเดินผ่านร่างเล็กนั้นไป สายตาแววตาของคนไม่รู้จักกัน มันเจ็บปวดมากแบบนี้เหรอ ของขวัญนั่งเรียนไปในใจก็คิดถึงแต่คนคนนั้น แทนไทยเขายังจำได้ดี เพื่อนเล่นสมัยเด็ก คนดูแลเขาสมัยเด็กน้อย แทนไทยคือคนที่อยู่ข้างๆของขวัญมาโดยตลอด จนวันหนึ่ง ที่แม่ของแทนไทยแต่งงานกับเศรษฐีคนหนึ่ง แม่ของขวัญไม่อยากให้เขารู้ว่าที่จริงแล้ว แม่ของแทนไทยเคยเป็นพี่เลี้ยงของเธอ จึงพาของขวัญย้ายออกมาโดยไม่ได้บอกใครตั้งแต่ยังอยู่มัธยมต้น แม่ครับ ทายซิวันเนี้ยของขวัญไปเจอใครมา น้ำเสียงแสนเศร้า เอ่ยขึ้นกับรูปถ่ายที่เขาเรียกว่าแม่ ของขวัญเจอพี่แทนไทยด้วยนะฮะ พี่แทนไทยดูหล่อและเท่มากๆเลย ต่างกับที่เคยอยู่กับเราเลยฮะ ของขวัญเอ่ยขึ้นก่อนจะทำแววตาแสนเศร้า พร้อมน้ำตาที่ไหลลิน แต่เขาจำของขวัญไม่ได้ฮะ พี่แทนไทยจำเด็กน้อยคนนี้ไม่ได้ จำคนที่เขาเรียกว่าคุณหนูของขวัญของพี่แทนไม่ได้แล้วฮะ น้ำตาที่ไหลออกมากับความเดียวดายที่เขาต้องเจอ ของขวัญใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนับตั้งแต่อยู่ปีหนึ่ง จนตอนนี้เขาจะขึ้นปีสามแล้ว การใช้ชีวิตคนเดียวมันไม่ค่อยดีนักสำหรับของขวัญ ทางด้านแทนไทยเขาดีใจมากที่ได้เจอคุณหนูของขวัญอีกครั้ง แต่ภาพวันนั้นที่หน้าโรงเรียนของคุณหนูของเขา หลังจากที่เขาย้ายบ้านมาอยู่กับครอบครัวใหม่ เขาได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย เขามักจะแอบมองคุณหนูของเขาเสมอ และภาพที่คุณหนูของเขาสวมกอดกับเพื่อนชายอีกคนนั้นทำเขาฝังใจที่สุดแล้วตอนนี้ คุณหนูน่ารักจังเลย เสียงเอ่ยขึ้นเบาๆ ก็จะหันมองหญิงสาวที่กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำค้างที่นี่นะคะแทน หญิงสาวเอ่ยขึ้นพร้อมซบหน้าลงที่อกเปล่าเปลือยของแทนไทยไม่ดีกว่าพรุ่งนี้มีประชุมเช้าแทนไทยเอ่ยขึ้น ในสมองของเขามีแต่ใบหน้าหวานของคุณหนูตัวน้อยของเขาเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น แทนไทยเข้าออฟฟิศแต่เช้า เขามีประชุมใหญ่กับผู้บริหารหลายส่วนปลาเลขาหน้าห้องที่รีบกุลีกุจอเข้ามาหาบอสใหญ่ที่ไม่เคยจะยิ้มสักครั้ง ใบหน้าบูดบึ้งตลอดเวลา ประชุมเก้าโมงครึ่งบอสมาเช้าจังนะคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้นพร้อมยื่นเอกสารที่ต้องให้นายตรวจคุณปลาวันนี้ของเบรกผมขอเป็นเค้กผลไม้นะ เอ่อคือปลาสั่งเป็นพายแล้วค่ะ หากจะเอาเค้กผลไม้คาดว่าน่าจะจัดไม่ทันแล้วนะคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น ไม่รู้ล่ะ เห็นคุณเคยสั่งเค้กของใครล่ะมาขายที่ออฟฟิศบ่อยๆอ่ะ เออเออ หากหาไม่ได้คุณเตรียมหางานใหม่ได้เลยอยู่ๆคำประกาศสิทธิ์ก็หลุดออกมาหญิงสาวรีบวิ่งอย่างรวดเร็วคว้ามือถือขึ้นได้ก็กดหาของขวัญทันทีเช่นกัน ทางด้านของขวัญที่กำลังเตรียมตัวออกไปส่งขนมและไปเรียนรอยยิ้มที่ผุดขึ้นทุกเช้าคือสิ่งที่แม่เขาเคยบอกเสมอว่าจะยังไงก็ต้องยิ้มไว้ แม้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็ต้องยิ้มเอาไว้ ครับพี่ปาโทรมาแต่เช้าเลย กำลังจะออกไปส่งขนมให้ครับ อย่าเพิ่งออกมานะของขวัญช่วยพี่หน่อยสิชช่วยอะไรเหรอครับวันนี้พี่ไม่มีสั่งเค้กผลไม้แต่เป็นพายใช่ไหม ครับกำลังจะไปส่งเห็นบอกมีประชุมเช้าใช่แต่นายพี่จะให้เปลี่ยนเป็นเค้กผลไม้อ่ะเอออะไรนะครับ ตอนนี้ใครจะไปทำทันนะครับพี่ก็ว่างั้นแต่หากไม่ได้แบบนั้นนายพี่ก็ให้พี่หางานใหม่หาหาเค้กผลไม้ไม่ได้นายพี่ไม่มีเหตุผลเลยและใครจะหาให้ทันน่ะและทำให้ทันแค่สองชั่วโมงเองนะ ตายแน่ๆตายแน่ๆต้องหางานใหม่แน่ๆเลย พี่ปลาอย่าร้องดิครับเอางี้เดี๋ยวของขวัญคุยกับนายพี่เองนะครับ แต่ว่านายพี่ดุนะ ไหวเหรอและเอาแต่ใจด้วย แล้วเขาจะคุยกับของขวัญเหรอ ลองนะครับอีกครึ่งชั่วโมงของขวัญไปถึงนะครับ อย่ากังวลนะครับ ของขวัญวางสายทันทีก็จะเหยียบรถวิ่งไปที่ออฟฟิศกลางกรุงซึ่งใช้เวลาเพียงไม่นานก็มาถึงซึ่งปลาก็รออยู่ก่อนแล้ว น้องของขวัญ พี่ปลารอนานไหมครับ ไม่นานเลยไปกันเถอะก่อนที่นายพี่จะโกรธมากกว่าเดิมห้านาทีถามทีห้านาทีถามทีว่าได้เค้กผลไม้หรือยังโอ้ยอยากมากขนาดนั้นเลยหรือไงนะของขวัญเอ่ยขึ้นก่อนจะเดินตามปลาขึ้นไปชั้นผู้บริหาร ซึ่งเป็นชั้นเดียวที่มีห้องทำงานของผู้บริหารเท่านั้น ด้านนอกก็จะเป็นห้องทำงานของเลขาอีกชั้น ฮ่า พี่ปลารออยู่ข้างนอกนะครับ เสียงหวานเอ่ยขึ้นอย่างรวบรวมความกล้าก่อนจะเดินเข้าห้องทำงานใหญ่ที่ใหญ่กว่าบ้านเช่าห้องแถวเขาหลายเท่า ร่างเล็กเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าขนมพายแกลกคิลิก เออขออนุญาตนะครับพี่แทนไทยเสียงหวานได้เอ่ยขึ้น ทันทีที่เสียงหวานดังแทนไทยที่กำลังง่วนอยู่กับเอกสารการประชุมก็เงยหน้ามองในใจเต้นแรงเหลือเกิน ใบหน้าหวานยกยิ้มออกมาใครให้คุณเข้ามาในนี้ได้อยู่ๆแทนไทยก็เอ่ยขึ้น ซึ่งทำเอาคนที่ยืนอยู่หุบยิ้มทันที ของขวัญเองก็ลืมไปว่าแทนไทยจำเขาไม่ได้ แต่เขาก็จะทำให้แทนไทยจำเขาได้เออขอโทษนะครับพอดีพี่ปลาโทรไปแจ้งเรื่องขนมเบรกขอเปลี่ยนเป็นเค้กผลไม้ แต่คือผมทำพายมาให้ก่อนแล้ว ถ้าจะทำเค้กผลไม้ก็ต้องใช้เวลาเกรงว่าจะไม่ทันนะครับ จึงอยากจะมาขอความเห็นใจรับพายไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะทำเค้กผลไม้มาให้ของขวัญเอ่ยออกมาซะยาวอย่างกล้ากล้ากลัว ที่จริงคุณปลาก็ไม่จำเป็นจะต้องสั่งขนมจากคุณเลยนะสั่งที่อื่นก็มีเยอะไป เพื่อเผลอสะอาดกว่าและอร่อยกว่าด้วย เสียงแทนไทยเอ่ยออกมาพร้อมเดินวนไปด้านหลังของชายหนุ่มตัวเล็ก ที่ใบหน้าขาวแดงขึ้นด้วยความโกรธ อ๋อครับ งั้นผมเองก็ต้องขอโทษด้วยที่สำคัญขนมตัวเองผิด เพราะที่นี่สั่งขนมที่บ้านผมมานานแล้ว ผมขอโทษนะครับ ของขวัญเอ่ยขึ้นพร้อมทำท่าจะเดินออกไป ดวงตาที่มันแข็งกร้าวความอ่อนโยนที่หายไป หมับ เออปล่อยของขวัญนะพี่แทนไทยจะทำอะไรของขวัญที่เผลอเอ่ยชื่ออย่างคุ้นเคยเมื่ออยู่ๆแทนไทยก็รวบตัวเล็กของเขาเข้ามาแนบที่อกเปล่าจะทำ และเลิกเรียกผมว่าพี่แทนไทยได้แล้ว ฮึ พี่แทนไทยจำของขวัญไม่ได้หรือไง ของขวัญของที่พี่แทนไทย คุณหนูของพี่แทนไทยเพื่อนกันตลอดไปไงครับของขวัญที่เหลืออดกับท่าทางของคนที่จำกันไม่ได้ของเพื่อนเก่าคนนี้ จึงเอ่ยออกมาตรงๆเมื่อของขวัญซุบหน้าลงที่อกของเขาอย่างคิดถึง ผมบอกแล้วไง ว่าผมไม่ใช่พี่แทนไทยของคุณ แทนไทยที่หวนคิดถึงร่างเล็กตรงหน้ากำลังกอดกับชายหนุ่มหน้าโรงเรียน อ้อมกอดที่น่าจะเป็นเขาเท่านั้นที่กอดของขวัญได้เพียงคนเดียวเขาโกรธที่เด็กน้อยตรงหน้าลืมสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่กอดของขวัญได้คือพี่แทนไทย ดวงตาหวานที่ฉาบไปด้วยน้ำตาเงยหน้ามองคนตัวสูงกว่าอย่างตัดพ้อ พี่แทนไทยจำของขวัญไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะนับจากนี้ไป พี่แทนไทยกับของขวัญก็คือคนแปลกหน้า ของขวัญเอ่ยขึ้นพร้อมเบี่ยงตัวออกทันทีด้วยความโมโห แต่กลับถูกอีกคนรั้งเอาไว้พร้อมตึงร่างนั้นกับโซฟาราคาแพงของห้องนั้นใครกันแน่ที่จำกันไม่ได้ ใครกันแน่ที่ลืมกันก่อนไม่ใช่ของขวัญหรอกเหรอที่จำกันไม่ได้ ถึงจำพี่แทนไทยคนนี้ไม่ได้จึงต้องไปกอดกับคนอื่นแบบนี้เหรอนี่เหรอเพื่อนกันตลอดไปอะแทนไทยเอ่ยขึ้นอย่างโมโห พร้อมตะคอกใส่หน้าของขวัญอย่างแรงของขวัญก็คือของขวัญไม่ใช่เพื่อนและน้องชายของคุณนะครับเสียงเล็กเอ่ยออกมาสุดเสียงสายตาจ้องมองไปยังดวงตาคมของแทนไทย ดีต่อไปนี้ฉันจะได้ทำในสิ่งที่ฉันอยากทำบ้าง โดยไม่ต้องห่วงว่านายจะเป็นของขวัญ คุณหนูของขวัญอีกต่อไป แทนไทยที่โมโหเช่นกัน เอออกมาอย่างลืมตัว พร้อมกับกระทำที่ลืมตัวเช่นกัน เอะ ไอ้บ้า ปล่อยกูดิวะ ไอ้บ้า ดิ้นให้ตายก็ไม่ปล่อย เพราะฉันไม่ต้องเกรงใจใครอีกแล้วนี่ ปล่อยกูนะ ไอ้บ้า มึงมีเมียแล้วนะ มีเมียแล้วไง มีเพิ่มอีกสักคนจะเป็นไรไปล่ะ ปล่อย ของขวัญที่ดิ้นสุดแรง เมื่อแทนไทยกดจมูกไปที่ซอกคอขาวของคนที่เขาเคยถนอม ข้อมือสวยถูกรั้งไว้ก่อนที่เสียงเคาะห้องจากคนข้างนอกจะดังขึ้น กอกกอกกอกมินตาเองค่ะ ผลักแกรก ของขวัญ เสียงเรียกของเลขาสาวที่เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับหญิงสาวที่ชื่อว่ามินตรา หญิงสาวที่ทุกคนในบริษัทรู้เพียงว่าเธอคือคนที่แทนไทยควงอยู่ นี่อะไรกันคะ หญิงสาวได้เอ่ยขึ้น ไม่เป็นไร คุณปลาไปเตรียมประชุมไป แล้วเอาพายพวกนี้ไปจัดใหม่ด้วย แทนไทยเอ่ยขึ้น พร้อมจัดเสื้อผ้าตัวเองให้เข้าที่เข้าทาง โดยไม่ได้สนใจมินตราที่เอ่ยถามเมื่อสักครู่ แทนคะ ยังไม่ได้ตอบมินตราเลยนะคะว่าเมื่อกี้มันคืออะไร หญิงสาวคั้นเอาคำตอบ แทนคะ ทำไมไม่ตอบว่าไอเด็กเมื่อกี้มันคือใคร ทำไมคุณต้องกอดมันด้วย หรือว่าคุณชอบผู้ชาย หรือว่าเด็กนั่นมันยั่วคุณ หญิงสาวเอ่ยขึ้นอีกอย่างเซาซี เมื่อแทนไทยไม่ตอบเธอ แทนไทยที่กำลังหงุดหงิดหันมองหญิงสาวก่อนจะเอ่ยขึ้น อย่าว่าของขวัญแบบนั้น และผมเตือนไว้ก่อนนะ ว่าอย่ามายุ่งกับเขา ถ้าผมรู้ว่าคุณยุ่งกับเขา ผมเอาคุณตายแน่ แทนไทยเอ่ยเสร็จก็เดินออกจากห้องไป ทิ้งให้หญิงสาวโมโหสุดขีด เพราะแทนไทยคือคนเดียวที่เธอต้องพึ่งพา และเป็นคนที่เธอรัก ทางด้านของขวัญที่รู้สึกเจ็บปวดนักกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ เขาไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่อบอุ่นอย่างแทนไทย ใจดีอย่างแทนไทยจะเป็นแบบนี้ ทุกสัมผัสของเขาทำให้ของขวัญรู้สึกปั่นป่วนนัก <laughs> พี่แทนใจร้าย ทำกับของขวัญแบบนี้ทำไม เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ พร้อมเสียงสะอื้น เมื่อมาถึงที่รถ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา เงยหน้าขึ้นมองไปยังรูปถ่ายเด็กชายสองคน เมื่อครั้งยังอยู่ที่บ้านเก่า รอยยิ้ม อ้อมกอดของแทนไทยที่มีของขวัญอยู่ด้วยมันอบอุ่นนัก คุณปลา ผมขอเบอร์และที่อยู่ของเด็กชายขายขนมคนนั้นหน่อยสิ แทนไทยเอ่ยถามเลขาสาวที่ทำหน้าไม่พอใจนัก เธอรักของขวัญเหมือนน้องชาย และภาพเมื่อสักครู่ก็ทำให้เธอคิดว่าของขวัญไม่ปลอดภัยแล้วจากผู้ชายคนนี้ บอสจะเอาไปทำไมคะ อย่าต่อว่าน้องเขาเลยนะคะ ยังไงปลาจะไม่สั่งขนมเขาแล้วค่ะ ปลาเอ่ยขึ้น ผมบอกให้เอาเบอร์และที่อยู่มา หรือคุณจะไปหาที่อยู่ใหม่ เลือกเอา น้ำเสียงจริงจังได้เอ่ยขึ้น ซึ่งปลาเองก็รู้ว่าบอสของเธอจริงจังแค่ไหน เธอยอมส่งเบอร์และที่อยู่ให้กับบอสของเธอ ขอบใจมาก และอย่าโทรไปบอกเขานะว่าให้เบอร์ผม บอสคะ ของขวัญคือน้องชายที่ปลารัก บอสจะทำอะไร เออแบบเมื่อกี้กับของขวัญเลยนะคะ ปลาเอ่ยขึ้นจากใจจริง เธอสงสารของขวัญมากจริงๆ คุณปลา ผมอยากจะบอกอะไรกับคุณอย่างนะครับ ว่าคนอย่างผมไม่มีทางจะทำอะไรคนที่ผมรักได้หรอก แทนไทยได้เอ่ยขึ้น ทำเอาปลาไม่เข้าใจ ทำหน้าขมวดคิ้วทันทีอย่างไม่เข้าใจจริงๆ แทนไทยออกจากออฟฟิศทันที โดยไม่สนใจว่ามินตราจะรอเขาอยู่ เขาขับรถมาตามที่อยู่ที่ได้มา ซึ่งออกจากกรุงเทพเพียงเล็กน้อย นนทบุรี เป็นพื้นที่ห่างจากกรุงเทพไม่มากนัก เขาขับรถมาถึงบ้านไม้หลังหนึ่ง บ้านไม้สีขาว หน้าบ้านมีดอกไม้มากมาย เขาเห็นรถกระบะสีครีมจอดอยู่ในบ้าน คิดว่าของขวัญเขาจะอยู่ในบ้านแน่นอน กดกริ่งหน้าบ้านจะออกมาไหมวะ แทนไทยเอ่ยขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจบางอย่าง คือปีนรั้วบ้านซะเลย แต่ทว่ากลับมีป้าคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์จึงรีบโวยวายขึ้นทันที ช่วยด้วยค่ะ มีโจรปีนเข้าบ้านแม่หงช่วยด้วย เสียงโวยวายเอ่ยออกมาจนของขวัญที่นอนหลับอยู่ หลังจากที่ร้องไห้มาหลายชั่วโมงสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วรีบวิ่งออกมาดู เฮ้ยนี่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 แต่งตัวก็ดีไม่น่าเป็นโจรเลยอ่ะ เออ นั่นดิ เออ ใช่ใช่ใช่เออ นั่นดิทำอะไรวะ เออ ภาพที่เห็นก็คือ มีบรรดาป้าป้าลุงลุงเอาไม้กวาดบ้างอะไรบ้างมารุมตีแทนไทยกันยกใหญ่ พี่แทน ของขวัญเอ่ยขึ้นเบาๆ ก่อนจะวิ่งลงมาที่หน้าบ้านทันที โอ้ย โอ้ย โอ้ยป้าครับ ผมไม่ใช่โจรนะครับ ผมเป็นพี่ชายของขวัญครับ เสียงร้องของแทนไทยเอ่ยออกมา ซึ่งไม้ของป้าก็ซัดเข้าเต็มๆ จนของขวัญวิ่งเข้ามาห้าม ป้าบัวครับพอแล้วครับ เสียงหวานเอ่ยออกมา ก่อนที่แทนไทยจะลุกขึ้น และรีบวิ่งเข้ามาหาของขวัญ ของขวัญรู้จักไอ้โจรนี่หรือเปล่าลูก ป้าเห็นว่ามันกำลังจะปีนเข้าบ้านหนู เสียงป้าบัวเอ่ยถาม ของขวัญที่หันไปมองคนที่กำลังลูบแขนตัวเองไปมา ท่าทางจะเจ็บใช่เล่น เออครับ พอดีเขาเป็นลูกค้าขนมของขวัญเองครับ ของขวัญที่เอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มออกมา เอ้าเหรอ งั้นป้าก็ขอโทษด้วยนะคะ เจ็บมากไหมครับป้าขอโทษจริงๆนะ เฮ้ย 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 ไม่เป็นไรครับ ไม่เจ็บเลยครับ แทนไทยเอ่ยขึ้นพร้อมหัวเราะออกมาเบาๆ งั้นป้าไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะครับ ของขวัญยกมือขอบคุณ ก่อนจะหันมาทางคนตัวสูงที่ยกยิ้มออกมา ของขวัญรีบเดินเข้าบ้านทันที โดยไม่ได้เชิญแทนไทยเข้าบ้านเลยสักนิด ของขวัญ เปิดประตูให้พี่เข้าบ้านหน่อยดิ นะ แทนไทยเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มันต่างกับแทนไทยคนเมื่อเช้า ที่ทั้งเย่อหยิ่ง พูดจาร้ายๆ ผมไม่รู้ว่าคุณมาทำไม มาได้ยังไง แต่หากจะมาเพื่อต่อว่าผมอีก ผมต้องขอโทษอีกครั้งก็แล้วกัน ของขวัญเอ่ยขึ้น ทำท่าจะเดินเข้าบ้านไปอีกครั้ง ของขวัญ พี่แทนคิดถึงของขวัญ เพียงแค่ประโยคแค่นี้ จากเท้าเล็กที่กำลังสาวเท้าเข้าบ้านกำลังหยุดนิ่งทั้งน้ำตา ก็เมื่อเช้าเขาก็เพิ่งไม่รู้จักกันอยู่นี่ ทำไมเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงกลับมาบอกว่าคิดถึงกัน ผมไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรอยู่ แต่เราไม่รู้จักกันมาก่อนจะมาคิดถึงกันได้ยังไงครับ คุณกลับไปเถอะครับ ของขวัญ คุณหนูของขวัญ เสียงตะโกนดังๆออกมาจากปากของแทนไทย อุ๊ย โอ้ยไม่ตายหรอกครับร้องเหมือนโดนเชือด ก็มันเจ็บนี่นะป้าเล่นฟาดไม้กวาดเต็มๆมาที่แขนพี่ ป้าบัวน่าจะฟาดให้หัวแตกเลยนะครับ ของขวัญที่เก็บกล่องปฐมพยาบาลเรียบร้อยเอ่ยขึ้น แทนไทยยกยิ้มออกมา ความน่ารักของคุณหนูไม่เคยเปลี่ยน คุณหนูพี่แทนขอโทษนะครับ ที่เมื่อเช้าพี่แทนทำกับคุณหนูแบบนั้น แทนไทยได้เอ่ยขึ้น ก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆร่างบางที่กำลังง่วนกับการเก็บของ ไม่เป็นไรครับเพราะผมเองก็ต้องขอโทษที่พูดไม่ดีกับคุณ เพราะนานมากที่เราไม่ได้เจอกัน มันก็ไม่แปลกที่คุณจำผมไม่ได้ ของขวัญได้เอ่ยขึ้น แทนไทยรู้สึกผิดเพราะที่เขาจำคุณหนูของเขาได้เสมอ แต่เพราะความบ้าบอของเขาที่โมโห เพียงแค่คุณหนูกอดใครก็เท่านั้น คุณหนูจะพูดแบบนั้นกับพี่แทนสิ พี่แทนขอโทษนะครับ แทนไทยเอ่ยอย่างรู้สึกผิดจริงๆ ก่อนจะคว้ามือเล็กที่กำลังหันหลังจัดของอยู่ มือหนาค่อยๆจับที่ไหล่เล็กเบาๆ แล้วจะให้ผมพูดแบบไหนล่ะครับ ของขวัญได้เอ่ยขึ้นก่อนจะหันไปตามแรงบิดของอีกคน ที่จับเขาหันหลังมาเผชิญหน้ากัน ก็พูดแบบที่เราเคยพูดกันนะครับ พี่แทนขอโทษคุณหนูนะ ที่ทำกับคุณหนูแบบนั้น รู้ไหมพี่แทนตามหาคุณหนูไปทุกที่ที่คิดว่าคุณหนูจะไป อยากจะถามคุณหนูว่าลืมพี่แทนไปแล้วเหรอ ลืมอ้อมกอดพี่แทนไปหรือยัง แทนไทยได้เอ่ยถาม เขามีเรื่องมากมายที่อยากจะถามคนตัวเล็กตรงหน้า <laughs> แล้วทำไมต้องทำเป็นจำของขวัญไม่ได้ล่ะครับ ใบหน้าหวานเอ่ยถามทั้งน้ำตา ก็พี่นึกโมโหทุกครั้ง ที่พี่เห็นว่ามีใครคนนั้นกอดคุณหนูอยู่ มันเป็นใครครับ แทนไทยเอ่ยขึ้นพร้อมเช็ดน้ำตาให้คนตรงหน้า ใคร ของขวัญเอ่ยขึ้นถาม ก็คนที่กอดกับคุณหนูที่หน้าโรงเรียนเมื่อครั้งจบมัธยมไงครับ ของขวัญได้ทำหน้าคิดบางอย่าง ก่อนจะคิดออกว่าตอนไหน ก่อนจะเงยหน้ามองคนตัวสูงตรงหน้า เพชรน่ะเหรอ ไม่รู้ครับ แทนไทยเอ่ยขึ้น เราทำหน้าทำตาท่าทางงอนๆ เพชรเป็นเพื่อนของขวัญครับ แล้วตอนนี้ล่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนของขวัญ เพชรเป็นคนเดียวที่อยู่กับของขวัญ นับจากที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่ เพชรก็มารับมาส่งของขวัญตลอด ให้กำลังใจของขวัญยามที่ของขวัญไม่มีใคร แม่หงไม่อยู่กับของขวัญแล้ว ของขวัญอยู่ด้วยตัวเองหางานหาเงินเอง กินข้าวคนเดียว มีแต่เพชรที่อยู่ข้างของขวัญ ใบหน้าหวานก้มลงก่อนจะถูกมือหนา ยกเชยคางแหลมของเขาขึ้น เมื่อแทนไทยเองก็รู้สึก หมับ ต่อไปนี้พี่แทนจะดูแลคุณหนูเองนะครับ แทนไทยเอ่ยขึ้น หลังจากที่ดึงร่างเล็กมาสวมกอดไว้แน่น เขาผิดเองที่มีความคิดบ้าๆว่าคุณหนูของเขาลืมเขาไปแล้ว จึงไม่รู้เลยว่า ที่จริงคุณหนูของเขาต้องเดียวดายมากแค่ไหน <laughs> เสียงสะอื้นจากอีกคนดังขึ้นมากเท่าไหร่ แรงกอดของอีกคนก็มากขึ้นเท่านั้น คุณหนูให้พี่แทนดูแลคุณหนูนะครับ แล้วครอบครัวพี่เขาจะไม่ว่าเอาเหรอครับ ที่อยู่ๆพี่ก็มาดูแลเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ ไหนจะแฟนพี่อีก ของขวัญได้เอ่ยขึ้น ก่อนที่เจ้าของมือหนาที่ลูบไล้แก้มเขาไปมาอย่างถนอมจะเอ่ยขึ้น ครอบครัวพี่มีเพียงคนเดียว ไม่มีใครว่าอะไร ถ้าพี่จะดูแลคนที่พี่รักสักคน ส่วนแฟนพี่ก็ไม่มี เพราะตลอดเวลานับแต่จากบ้านที่เยาวราชมา พี่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาแทนที่คุณหนูของขวัญได้เลย ที่ตรงนี้มีแต่คุณหนูของขวัญเท่านั้น ของขวัญเอ่ยขึ้นย้ำ เพราะเขาเองก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่า แทนไทยคิดแบบนี้กับตัวเอง รู้สิ พี่รู้ว่าพี่แทนรักคุณหนูของขวัญ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ Yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio.